สวัสดีครับมากับเกม Golden Spatula นะครับ รอบนี้เราจะมากับโหมดใหม่ล่าสุดอย่างนี่ครับ ตัวผมมันบัง เดี๋ยวผมหายตัวก่อนนะนี่ล่างขวามองเห็นไหมครับ ขอให้ร่ำรวยเดี๋ยวผมซูมฟ้าบนี่ขอให้ร่ำรวยผมกลับมาละ ก็คือเป็นโหมดสานต่อจาก Faded Festival of Beasts นะครับ หรือชื่อในภาษาอังกฤษที่เรียกว่าโหมด Fortune Favor ซึ่งโหมด Fortune Favor เนี่ยผมขอเดี๋ยววันนี้ลืมพูดระหว่างเล่น เอาวันนี้ขึ้นเป็นหัวเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมลืมแน่ๆ
NaKaMa 2025。
ก็คือ unit 5 บาททุกตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thresh ที่จะมอบ XP 1 หน่วย ถ้าเกิดว่า Thresh อยู่รอดนานเกิน 15 วินาที Draven ถ้าเกิดเกียรติยศถึงกำหนด เกียรติยศก็คือหมายถึงว่าค่า Execute ของ Draven นะครับ ถ้าเกิดถึงกำหนดก็จะมีโอกาสได้dupe สีฟ้า dupe สีส้ม Support Item หรือแม้แต่ Anvil ก็ตามนะครับ On เมื่อ On ตี Item Artifact On จะสร้าง Component Anvil ให้มาด้วยนะครับ Swain ถ้าเกิดสังหาร unit ศัตรูได้จะได้รับ XP 1 หน่วยทุกๆ 2 ตัวที่สังหารได้นะครับเซโตบอกว่าเมื่อ sit up ครบต้อง sit up ครบนะครับ sit up จนเลือดเต็มต้องเลือดเต็มเท่านั้นนะแล้วเมื่อสังหารศัตรูได้จะมีโอกาส 50%ที่ได้ 1 บาทจากศัตรูนั่นเองแล้วก็อาเซียอาเซียนี่ของดีเลยครับเมื่อทหารทรายของอาเซียตายจะ regen เลือด Little Legend ของเรา 1 หน่วยเท่ากับว่ามี 2 ตัว 1 รอบก็คือจะรีได้ 2 หน่วยนั่นเองลีซินบอกว่าถ้าเกิดลีซินสังหารด้วยสังหารศัตรูได้เนี่ยลีซินจะได้ชิ้นส่วน item ด้วยนะถ้าเกิดเตะศัตรูออกนอกกระดานแล้วก็โยเนะครับตัวสุดท้ายเมื่อจบการต่อสู้แล้วโยเนะเรายังรอดอยู่เนี่ยก็จะได้รับเงิน 2 ทองนั่นเองนี่คือความสามารถของตัวละคร 5 บาทที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโหมด Fortune Favor นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะอธิบายไปเล่นไปในโหมด Fortune Favor เลยแล้วกัน แล้วก็ตอนเริ่มของ Fortune Favor เนี่ยจะมี 3 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ 1 คือได้ตัวละคร 5 บาทฟรีแบบสุ่ม 2 คือ 4 ทุกอย่างแบบสุ่ม ผมไม่ใช้คำว่าแบบสุ่มแล้วกัน คือทุกอย่างมันสุ่มอยู่แล้ว 1 คือได้ตัวละคร 5 บาท 2 ได้ตัวละคร 4 บาท และ 3 ได้ตัวละครลูน่าเฟนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบไหนนะครับนี่เป็น Encounter โดยเฉพาะเลยนะครับ Encounter Time Ken จะให้ตัวละครลูน่าเฟนอุ้ยผมรีบลงก่อนอู้แล้วผมได้ไอ้นี่เด้อ Encounter Time Ken จะให้ตัวละครลูน่าเฟนนะครับ ซึ่งลูน่าเฟนเนี้ยมันจะไม่ใช่ลูน่าเฟนที่เจอในรอบเนี้ยอย่างรอบเนี้ยจะเจอฟิโลสติกกับเวยแต่ว่าเราดันได้ลูน่าเฟนเป็นไบอาเท่ากับว่ามันจะเป็นลูน่าเฟนที่แยกออกไปที่แยกออกไปอีกทีหนึ่งเอาพี่ครับแล้วอย่างนี้เราจะทำไบอา2ดาวได้ไงอ๋อเราไม่ต้องทำอะไรครับ ตามคำอธิบายที่ทำเค้นเขียนเลยครับเนี่ยนะผมซื้อตัวละครกัน ตามคำอธิบายที่ ทำเค้นเขียนเลยครับ ก็คือเราจะได้ลูน่าเฟน1ตัวใช่ไหมแล้วด่าน 51 จะโดนอัปเกรดและด่าน 71 ก็จะโดนอัปเกรดนะครับ ก็คือไบอาเราจะ 2 ดาวตอนด่าน 51 นั่นเองเราไม่ต้องทำอะไรเรานั่งเฉยๆ ซึ่งระบบลูน่าเฟนก็ยังเหมือนเดิมนะ ลงไปปุ๊บเปิด เลือก trait ที่เราเปิดสูงสุด อย่างนี้ผมได้ทำเค้นแปลว่าอะไรครับ ถ้าได้ทำเค้นแบบนี้ ผมว่าผมชัดเจนอยู่นะ ยำแฮะ ผมขอ Fortune หนึ่งตัว แล้วผมก็แค่ลงไบอาร์แล้วก็เปิด Lunar Friend ได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มมาแบบเมื่อกี้ที่เราผ่านไปแล้วด่าน 13 เนาะด่าน 13 ด่าน 25 ทุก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 ขีด5ครับ2ขีด5 3ขีด5 4ขีด5 5ขีด5เราจะได้ของจากช่องนะช่องจะมาให้ของนะครับ แต่นี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบอะอย่างด่านเมื่อกี้พวกคุณน่าจะเห็นว่าเห็นแต่ลูกแก้วครับพี่ไม่เห็นช่องใช่แล้วครับ <laughs> ขออภัยในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบเลยครับเอาเมื่อกี้ไอเทมอะไรผมไม่ทันเลือกเลย เงิน Defiant Dance ดีสุด ผมอยากเล่น Fortune โอเค ได้ละ ก็ถ้างั้นคือเราซื้อ Tahm Kench ใช่ไหม แล้วเราเปิด trade Fortune เราโยนไบอาลงไป เราเลือก Fortune โอเค งั้นเราผมขายตัวละครเนาะ อยากแพ้ แล้วก็ไม่ป้อนขนม ผมไม่ป้อนขนมไบอานะ เล่น Fortune แล้วป้อนขนมไบอาคือคนตลกนะครับ ไม่ขอเป็นคนตลกแล้วกัน นี่ครับ เห็นแถบด้านบนไหม ด้านบนที่เขียนด่าน 21 อะไรพวกเนี้ย ก็คือด่านขีด5มันจะเป็นรูปหน้ายิ้มนะครับ รูปหน้ายิ้มก็คือรูปช่องนั่นเองไงอย่างคนนี้เห็นไหม คนนี้เขาก็จะได้ Urgot มา ก็คือเราไม่มีโอกาสได้ Fiddlesticks หรือเว่ยนะครับ ที่ได้มาฟรีๆหนึ่งตัวไม่มีโอกาสได้ เราจะได้ตัวอื่นๆที่เป็น Lunar Friend เอ้ยผมชนะปะเนี่ยไบอาร์มันเก่งเกินไปหรือเปล่าโอ้โหไม่เป็นไร ขอไอ้นี่ได้ไหมตอนนี้ไม่ต้องเป็น Chosen แล้ว ผมเอนนี่ก็ได้อะไม่ได้หรอ ผมว่าผม roll หาเอนนี่ดีกว่า โอเค ผมจะได้ขายทำเค้นตัวนี้แล้วเราลงอย่างนี้ เพื่อเปิด Fortune 3ไบอาร์มันเก่งเกินนะดิทำไงอ่ะ เพราะถ้าคนอื่นคนไหนที่ไม่ลง Lunar Friend ผมชนะนั่นเนี่ยหรือผมขายไบอาร์ขายไม่ได้ดิต้องรอไปเจอคาตาลีน่าฟรีหรือไม่ก็ดาเลียสฟรีเดี๋ยวถ้าชนะอีกผมไม่นี่ละผมเล่นชนะแทนชนะแล้วเดี๋ยวชนะมันไป Fortune 8ไม่ได้ Fortune 8มันต้องไอเนี่ยครับมันต้องมีตาสัญลักษณ์บวกหนึ่งผมไม่มีตาสัญลักษณ์โอเคเราแพ้คนนี้มันเป็นเบลเวตเลยอยากได้คาตาลีน่าเองอ่ะ ไม่ได้จริงอยากขังไบอาแต่ต้องมีตัวตีไกล2ตัว ลงตัวละครน้อยไปก่อนแล้วกัน ก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของระบบ Fortune Favor แล้วโอ้โห คนนี้เป็นมิลิโออ่ะผมว่าผมชนะแน่เลยแต่มิลิโอ เขาต้อง cast ป่ะ ถ้ามิลิโอเขา cast เรามีโอกาสแพ้อยู่ cast ละเฮ้ยโอเคแพ้ไบอาผมตาย แล้วก็ใครที่เรียกร้องหา Golden Remover นะครับ มาแล้วนะครับ พี่ครับ Golden Remover คืออะไรอ่ะผมซื้อแบรนด์มา ผมใส่ Defiant Dance Band ผมใส่ Golden Remover อ่ะไอเทมเด้งออก ผมใส่ ผมถอด มาแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถถอดไอเทมเข้าๆออกๆได้รัวๆนะครับเฮ้ยผมหยิบไอ้นี่นะ ดาเลียสอ่ะ ผมอยากเปิด Fortune ลงโดยที่ไม่ลงไบอา โอเคได้ละ เพราะว่าผมไม่อยากลงไบอามันเสี่ยงที่จะชนะ เราเล่น Fortune 8 ได้ไหมอ๋อ ต้องมีตาสัญลักษณ์เท่านั้นใช่ไหม เพราะว่า default มี5บวก1เป็น6บวกไบอาลูน่าเฟนเป็น7เนี่ย ช่องมาให้ไอเทมอีกแล้วครับ ได้ตัว4บาทมานะครับ ขายครับ อันนี้เราดอกเบี้ยเราไอ้นี่ได้นี่ ดอกเบี้ยมันเยอะได้เยอะได้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าlimit ดอกเบี้ยเราเป็น 7 บาทคนนี้ได้เคียน่ามาจริงๆ Fortune Favor ผมแนะนำให้ใส่ไอเทมไปเลยนะครับสำหรับคนที่เล่น comp ปกติ ที่ไม่ใช่ Fortune ที่ต้องอยากแพ้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีไอเทม Golden Remover ที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลา ผมไม่ขึ้นเลเวลนะ อยากแพ้ให้มันเวล 5 ตอนก้อนหินพอดี 50 บาทแล้ว เท่ากับว่าเราพลาดชนะไปรอบหนึ่งเนาะก็ไม่น่าเสียหายมาก 5 6 7 8 9 ขั้นต่ำอยากได้ 9 นะครับ9 lose streak โหมดนี้ค่อนข้างส่งเสริมการทำอะไรที่สานฝันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 บาท 3 ดาว 5 บาท 3 ดาว เดี๋ยวคุณดูไปคุณก็จะรู้ว่าทำไมมันถึงส่งเสริมนะครับ <laughs> เพราะว่าสิ่งที่ได้จากช่องนี่มันรวยมากอะแบบเงินคุณเยอะมากๆอะคุณก็รีบขึ้นเลเวลแล้วก็ไป roll ช่วงเลเวลเยอะๆ แล้วก็ยัดยัดลงไป นี่ก็ลงใบ R ไปก่อน เดี๋ยวแพ้ก้อนหินนะครับไม่เอา เดี๋ยวเกมจะตลกไม่ R ผมใส่อะไรทั้งนั้นนะก็ขาด Quicksilver ปะไม่ก็ไททัน มีเจาะเกาะมี Deadify Titan Resolve ได้แล้วไททัน ผมอยาก 70 บาทน่าจะต้องขายคาตาลีน่านะ โอเค เพราะว่าผมใช้ augment นะ เอาดอกเบี้ยเยอะๆ ก็ถอดของใบ R ทิ้งไว้ ตัวละคร weak weak ลงไปครับ แล้วก็อย่าอัพเลเวลเกิน 70 บาท เพราะว่าใช้ augment นี้ให้คุ้มค่านะครับ ด้านข้างเรามีไอเทมด้านหน้าแล้วเนาะใบ R เดี๋ยวหาไอเทมตัวหลัง ไอเทมแท้งผมหาที่หลังสุดเหมือนเดิมนะนี่เรามาเจอบูคง3ดาว เฮ้ยเขาไม่มีไอ้นี่ด้วยอะไม่มี Fortune is here ด้วยลูน่าเฟนขายทิ้งไปแล้ว ตอนนี้ผมกำลังลงไปรับรางวัลนะ ผู้เล่นใหม่บอกอะไรคือลงไปรับรางวัลพี่ก็โหมด Fortune Favor ถ้าเลือดต่ำกว่า 50 หน่วยนะครับ เราสามารถลงไปเอาของได้ 7 รอบหลังจากนี้ เมื่อเริ่มแต่ละรอบจะได้ XP 3 แต้มในระหว่างนี้จะไม่อนุญาตให้refresh ร้านค้าได้ <laughs> ก็คือเราจะได้ XP ฟรีแต่ว่ารีไม่ได้ ใครมันรีอ่ะ ผมไม่รีอยู่แล้วใช่ปะล่ะ7รอบเลยเหรอ 1 2 เดี๋ยวนะ ผมว่าผมหยิบผิดไปนะ7รอบหลังจากนี้เมื่อเริ่มแต่ละรอบ 7 รอบเลยนะ ผมคิดถูกใช่ไหม7รอบเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลเวลนะทำให้เลเวลน้อยๆไปก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ด่าน 4 3 นุ่น กว่าผมจะ roll ได้เอ้ยผมตายก่อนเมื่อวะเนี่ย <laughs> ผมว่าอันนี้หยิบผิดว่ะ อันนี้ trap ปะเนี่ย มัน 7 รอบเลยนะ 7 รอบที่เรารีไม่ได้อะแบบถ้าเราอยากบอร์ดแข็งเราก็ทำได้แค่ใส่ไอเทม เราใส่ไอเทมได้แต่เรารีเพื่ออัปเกรดดาวตัวละครไม่ได้ รีหา Chosen ตอนเลเวลเยอะๆยังทำไม่ได้เลยอ้าวแล้วเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าอย่าอัพเลเวลเกิน 70 บาท ไอ้ NaKaMa เล่นเกมเป็นไหมเนี่ยคนดู ลืมครับลืมขอโทษ ลืมเพนนี่พิเชอร์ คุณซู ต้องลงตัวเพิ่มก็ยังไม่ลงไบอาเนาะเรายังแพ้ได้อยู่ ผม roll ไม่ได้ Help I cannot rolling เลือดเรา55แล้วเราใกล้จะได้ลงไปรับรางวัลจากช่องละ เอาคนนี้ใส่เทมเต็ม steam ขออนุญาตแพ้นะครับหมวดนี้ถ้าให้คำจำกัดความง่ายๆ ผมเรียกว่า play for fun นะครับ คือเล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียวแล้วอะไม่ต้องสน meta ไม่ต้องสนอะไรแล้วอะแบบเล่นเพื่อ4บาท3ดาว5บาท3ดาว หรือเล่นเพื่อสุดสายอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำอย่างใน Golden Spatula ก็มีอะไรอะ Elderwood สุดสาย Elderwood สีลุงเอ้ยกระทะว่ะคนดู ผมหยิบกระทะได้นะ ถ้าได้ตีทิ้งเราทำเป็นตะหลิวได้ ได้ตีทิ้งตีเป็นตะหลิวแล้วก็หาหมัดอีกอันหนึ่งเล่น Fortune 8 นี่ไงผมกำลังจะบอกเนี่ยก็อีกหนึ่งสานฝันอีกอันหนึ่งอะโอ้โห แต่ถ้า Fortune 8 ผมต้อง free roll Chosen Fortune โดยที่ผมกด roll ไม่ได้นะ คนดูผมทำอะไรอะไม่เป็นไรครับเรามาแค่รีวิวให้ดูเฉยๆเลือดต่ำแล้ว อันนี้น่าจะได้ลูกแก้วซ้อนกันอันนี้ไงก็คือได้ทั้งลูกแก้วช่อง ที่เลือดต่ำ50แล้วก็ด่านช่องปกติ ไม่มีตีทิ้ง อันนี้ item support ชาลิตละกัน เลเวล7แล้วครับ ผมไม่มีตีทิ้ง ผมไม่มีหมัด อันนี้เริ่มลำบากแล้ว โอ้ไดนา3ดาว เดี๋ยวนะไดนา sniper focus มันก็ไม่ได้ใช้ลูกแก้วปะ ลูกแก้วเขาก็ไม่หายปะเอาหายเว้ย เลือด32แล้วนะครับผมว่าเกมนี้สิ่งที่พลาดคือ augment เนี่ยแหละ layback เนี่ย <laughs> มัน roll ไม่ได้มันเล่นยากเจ็บเกินอะผมน่าจะต้องใส่ไบอาลงไปแล้ว แต่เดี๋ยวไปใส่ด่าน C1 นะ ยังเจ็บได้อีก ยังเจ็บได้อีกเหรอพี่ ใช่แล้ว
Where to, book?
เจ็บได้ก็คือเจ็บได้ ถ้ากดขึ้นเวลอีกมันจะเวล8ใช่ไหมอ่ะ รอบหน้าเรา free roll level 8นะครับ ไปลุ้น Chosen 4 บาท ที่กด roll ไม่ได้ ที่ผมกด roll อ๋อเมื่อกี้ช่องผมได้นี่มาด้วยสเตอร์เล็กแสง ถ้างั้นไปอาไอ้นี่ดีกว่าสเตอร์เล็ก เดดดีฟายไททันแล้วก็ตัวหลังคุณซูจอกเกาะ เนี่ยคุณซูจอกเกาะ ลดบอร์ดเขาหน่อย เราเจ็บเกิน ก็ถ้าเล่นเก่งใช่ไหมครับ เล่นเก่งรอบหน้า free roll เซจูนี่ฟอร์จูนแล้วเวฟหมาให้ตีทิ้งพร้อมกับหมัด อันนี้น่าจะเล่นเก่งไปหรือเปล่า ได้คาตาลีน่าวะผม take นะ
Let's dance.
ผม take เพราะว่าเดี๋ยวนะผมแพ้เท่าไหร่แล้วผมแพ้9แล้วอะ9น่าจะต้องใส่ไบอาได้แล้วครับ Fortune 6พอดี
Begins.
roll ไม่ได้อะได้แต่กดขึ้นเลเวล ไม่ได้ตีทิ้ง ไม่ได้หมัดด้วย <laughs> ตีทิ้งก็ไม่ได้ หมัดก็ไม่ได้ นี่มันอะไรกัน นี่ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยนอกจากขึ้นเลเวลอะไอ้เนี่ยผมลืมใช้ dupe ฟ้ามัน roll ไม่ได้อะ help เฮ้ยบอร์ดนี้ weak บอร์ดนี้ weak เวล6เลยไบอาร์เอาให้หน่อยดิ trade เรามีไหมเนี่ย Fortune Mythic Enlighten ต้องหวังรุ่นพี่ไบอาร์โอเครุ่นพี่ไบอาร์เอาให้รุ่นพี่ไบอาร์เอาให้เอาให้จริงปะเนี่ย โอเครุ่นพี่ไบอาร์เอาให้ เราได้ที่9นะครับ cash out แล้วหรือเมื่อไหร่จะ roll ได้วะเนี่ยผม roll ได้กี่โมง ได้ suitable item อ่ะ ไม่ได้ตีทิ้งด้วย ตา mythic support complete อันนี้นะ support complete นะผม dupe ตัวที่สำคัญสำคัญกัน ผมก็ยังไงนี่ไม่ได้ใช่ปะเมื่อไหร่จะ roll ได้ help help เราใส่ suitable tank suitable tank อุ้ย อุ้ยธงถ้วยธงถ้วยธงถ้วยตึงๆ เวล9แล้วว่าแต่อะไรครับแต่อะไรครับแต่ roll ไม่ได้ เวล9แล้วแต่ roll ไม่ได้โอเคยังอยู่ ยังอยู่แต่ผมไป Fortune 8ไม่ได้อะดิประเด็นหลักเลยคือผมไป Fortune 8ไม่ได้มันไม่มีตะหลิวอะ ก็ Fortune 6สามารถให้ตะหลิวได้อะถ้าดวงดีแล้วก็นะเฮ้ย roll ได้แล้ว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 
Where to, book? Where to, book?
Where to book
From the shadows.
Swiftly.
From the shadows.
เชนซื้อไม่ได้เนาะ
Enforced equilibrium.
เว้ย เว้ย ผมได้ dupe ส้มมาจากไอ้นี่นี่หว่า ได้ dupe ส้ม2อันมาจาก Fortune นี่หว่า เดี๋ยวไปรอทำ5 บาท 3 ดาวเลยใบอาไม่น่าได้ปะเพราะว่า นอกจากเรา dupe ใบอาแล้วให้เว่ยวาด พอใบอาเราหาเรา roll หาอีกไม่ได้เฮ้ยผมแพ้นะเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง dupe ใบอา2ดาวไปก่อนนะ โอ้โห เกือบตาย มีตะหลิวไหมอะมีกระทะอีกแล้ว มีหมัดผมหยิบกระทะไปนี่ดีกว่าหยิบกระทะไปเพิ่มช่องดีกว่าต้อง roll อีกอะถ้าเลือกที่จะเล่น Fortune สุดแบบนี้ผมว่าผมต้อง roll อีก roll ไปเรื่อยๆลูน่าเฟรมมันเป็นตัวอะไร Fiddlestick หรือไม่ผมก็ dupe ไบอาไปเลยอ่ะแล้วถ้าผม dupe ไบอาไปเลยแล้วตอนด่าน51จะเกิดอะไรขึ้นนะ ได้ไบอาอีกตัวหนึ่งเหรอไม่รู้ลองดูแล้วกันอะไรไม่รู้เราก็แค่ลองครับ ไม่รู้ก็แค่ลอง
Bristle seems hungry today.
เดี๋ยวนะ ผมดุบ ไบอาร์ก่อน ใส่ของเชนไม่ทันอ่ะเชนไปไหนแล้ววะ อ๋อไปใส่เอลิเลียเฉยเลย อันนี้ผมลง Fortune เกินใช่ปะใช่ Fortune 7เดี๋ยวต้องลง drop ไป ไทม์เคน
Trample them!
มันหมัดอีกแล้วว่ามันหมัดมันเยอะเกินนะดี โอ้ไทม์เคนลงก่อน
Never cross an emperor.
แล้วผมเตรียมของเดเว่นไว้ผมดันไม่เจอเดเว่นเจอแล้ว ดันไปเจอเว่ยเฉยเลย
Scurry, weakling.
งั้นเดี๋ยวผมว่าเดเว่น Mythic Fortune เออนะผมอยากรู้นะว่า แล้วผมด่าน 51 จะเกิดอะไรขึ้นกับไบอาร์เรามาดูกันว่าด่าน 51 จะเกิดขึ้นอะไร จะเกิดอะไรขึ้นกับไบอาร์ผมน่าจะได้ไบอาร์2ดาวฟรีตัวหนึ่งป่ะถ้างั้นนะผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันไม่รู้เลย ใจแอนนี่ใส่ไข่เนี่ย เห็นนะ ผมว่าพวกมันหมัดเนี่ยมันหมัดไปใส่ ตัวละครฟอร์จูนทั้งหมด อ่ะมาดูกันว่าด่าน 51 จะเกิดอะไรขึ้น
Where to?
ไหนอะ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยไบอาร์ผมก็เท่าเดิม <laughs> โอเคถือว่าเป็นความรู้นะครับความรู้ในที่นี้หมายถึงว่าเราไม่ควร dupe ตัว ลูน่าเฟนฟรีเพราะว่ามันไม่ได้เลยเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย เนี่ยไบอาร์ผมก็2ดาวเท่าเดิมไม่ได้เก่งขึ้นอีก65บาทอะรอบหน้าผมน่าจะขึ้นเลเวล10แล้วแหละ เลเวล10เดี๋ยวลงเดเวน ไบอาร์มันต้องแบกดีคนดูใช่ปะล่ะ ตีมันไบอาร์นี่คือสิ่งที่แรงที่สุดสำหรับนาย สำหรับเธอเดตีมันไบอาร์ผมเลื่อนมันลดเลย เดดิฟาย ไอ้ฟอร์จูน drop ตะหลิวอะ ฟอร์จูน8ได้เลย ไม่ drop ลงเดเว่นนะครับแล้วก็ย้ายของ เวยอีกตัวรอบหน้ามันวาดอีกหนึ่งคนแล้วอะหมายถึง ผมจริงๆผมอยากได้เดเวนนะงั้นผมวาดเวยก่อนแล้วกัน เวย2ดาวเวย2ดาวแล้วเดี๋ยวย้ายหมัดมาให้เวยเดเวนผมตายไปแล้ว เหลือใบอา สวย ใบอาแบกครับคนดู วอดแบกตะหลิว Fortune 6 drop ตะหลิวหน่อย <laughs> Fortune 6 drop ตะหลิวก็คือผม Fortune 8ได้ เราจะ spike กว่าเดิมมากๆลงทำเค้นเป็น7แล้วก็แปลงสาย1เป็น8เหลือ2ดาว ไม่ drop อ่ะมันไม่ยอม drop ให้ว่ะ ลาปิดไฟ เวยอีก2โยเนะ2
Let's end this.
โยเนะลาปิด ขี้ไปโยเนะ ลงโยเนะไปนะครับ โชเซนเดเว่นแบบคนดู ไม่เอามันไม่คอนเทนต์ ผมอยากเป็นคนตลก คนตลกต้องเล่น Fortune โชเซนเดเว่นอะไร เคลอะไรเคลอะไร ดอกตะหลิว <laughs> มันมีโอกาสได้จริงๆนะ Fortune 6ไอ้ดอกตะหลิวแต่มันเปอร์เซ็นต์มันต่ำเรามีตีทิ้งไหมผมไม่มีตีทิ้งไม่มีตาอะไรเลย item มันแน่นหมดแล้วอะฮอตอยู่นี้ก็ได้ โอเคผมได้เฮ้ยมันมีตัวละครลูน่าเฟนมาเดินในนี้ด้วยเหรอเนี่ยมีฟิดเดิลสติ๊กมาเดินเฉยเลย ช่องให้ตะหลิวหน่อยดิ ช่องไม่ให้ตะหลิวช่องให้ดุ๊บมา โยเนะ6ตัว เวยอีกตัว อันนี้ได้โชเซนโยเนะผมเกมจบแล้วนะผมขายคาตาลิน่าไปเลยไม่เจอเดเวนเพิ่มเลย โยเนะลาปิดไฟ มีประโยชน์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตีไกล ไม่เอาผมเก็บหมดทั้งกระดาษเลยวะ ยูเนเบนอันดับ1ไปอันดับ2เดี๋ยวรอเทรส2ดาวป่ะเทรส2ดาวแทนยูมิจริงๆก็แทนได้เลยนะตะหลิวเกม มันจบก่อนปะเนี่ยตะหลิวกี่โมงเนี่ย
Never cross an emperor.
เทรส2ดาว เทรสเก่งกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเทรสมี เต้าตะเกียง นะผมดุบเดเวนผมกลัวตายอ่ะ ขออนุญาตดุบเอ้ยเดี๋ยวหมัดไม่ใส่ นี่ผมจะผสมของเว่ยไม่ผสมลืม ไม่ผสมครับ ไม่งั้นเราหาฟอร์จูนไอ้นี่ไม่ได้ ถ้างั้นเราวาดโยเนะดีกว่า โยเนะใกล้3ดาวสุดไม่เดี๋ยวผมว่าโยเนะไม่ต้องวาดเว้ยวาดเว่ยเพราะว่าโยเนะถ้าเจอโชเซ่นก็จบแล้ว ตะหลิว เฮ้ยฉันยังรอตะหลิวอยู่
Bring the ruckus.
ไม่ได้ได้เว่ยมาเพิ่ม ตะหลิวไปไหนครับพี่ชายครับเดี๋ยวนะถอดหมัดออกมาก่อน เดี๋ยวลืมไปผสมของอีกไอเทม กากอยไอเทมผมเต็มทุกตัวละครแล้วนะเหลือแค่เว่ยตัวเดียวซึ่งผมไม่อยากใส่หมัดๆอะใส่หมัดๆแล้วมันไม่มีช่องให้ใส่ไอเทม
Who needs a beat down?
ออนโอ้ยของเต็มไปหมดเลย <laughs> ไบอา นี่ เดดิฟายนี่ เร็วรีบรีบเลือกรีบเอาของ
Bring the ruckus.
เว่ย6แล้วเว่ย6แล้ว รีบเลือกของไททันใส่ใครอะของมันเต็มหมดแล้วอะใส่เอนนี่ไป ไบอาเรานี่แทบจะอมตะแล้วนะครับ ถ้าคุณยื้อเลทคุณโดนไบอาร่างทอง ตาหลิว มากี่โมง ใครก็ได้โทรหาตาหลิวให้ผมหน่อยเหลือ1-1แล้วจะไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ไม่มีจริงอะตาหลิวอะ เว่ยอีกตัว เชื่อผมขายทำเคสละลาก่อน ลาก่อนครับ รอบหน้าเว่ย3นะนี่ใช่ปะ4 3 4 6 7 8ใช่ผมไม่ต้องหาเว่ยก็ได้ให้เว่ยวาดตัวเองก็3เหมือนกัน อ่ะรอบหน้าเว่ย3แล้ว เว่ย3ดาวเพื่อจบเกมนี้ นี่แหละครับโหมด Fortune Favor ที่เล่นคอม Fortune เลือดเหลือ4มันตึงเหลือเกิน ไปแพ้อะไร คุณมีแพ้ผมก็มีแพ้ ไป ไป ไอเทมผมเต็มทุกตัวละคร ปื้ม เวย3เวยวาดเวย เวยวาดเวยเพื่อจบเวย เรียบร้อย น่าจะ ไฟสุดท้ายแล้วอะ ผมโยเนะเอ้ยอ๋อโยเนะโชเซน ไปเอ้ยเงินไม่พอ ไป อีกคนเวย3กับโยเนะ3นี่แหละครับ Fortune Favor แบบเบิ่มเบิ่มโยเนะอย่าโชว์ขอเวยโชว์หน่อย จากเซตอดีตเอาโยเนะแม่งปาดมาเลยมาแล้วบรู บัม เคลมันหลบจากซอนย่าวะ หลบอะไรเพลงดาบแปดทิศ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมด Fortune Favor นะครับ เรียกว่าเป็นโหมดที่เล่นง่ายมากนะ ใครๆก็เล่นได้นะครับ แถมว่า gameplay เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ด้วย เป็นเอกลักษณ์ยิ่งกว่าเกม Auto Battler มือถือเกมอื่นๆนะครับ แถมข้อดีของ Golden Spatula คืออัปเดตเรื่อยๆนะครับ หรือใครอยากลองเล่นโหมด Fortune Favor ก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะสนุกกับ Golden Spatula ครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ